สวัสดีครับกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามสายๆโอ้ยฝนเพิ่งหยุดพี่น้อง พากันออกไปเอาหน่อไม้ แต่บ่ได้ถ่ายตอนไปเก็บครับ เพราะว่าฝนตกตอนเช้า นี่สิมีทั้งแหนงแหนงและกระหน่อ ติ๊กสิเก่ง
แบบนี้ พี่น้องถามมาว่ามันแก่บ่มันเขียวๆนี่ มันบ่ได้แก่จ้ะพี่น้อง มันเขียวแบบนี้ซื่อมันเป็นไผ่กิมซุงเนาะ มันอาจจะบ่ได้ปอกออกมาและขาวจั๊วะจ้ะนี่ แต่มันอ่อนเด้อจ้ะ รอบก่อนพาพี่น้องไปฮักแล้วมาแกงพี่น้องก็เบิ่งคือต้องเป็นตะแก่บ่แก่จ้ะนี่เป็นสีเขียว
แหนงหรือนวดมันที่อ่อนเนาะส่วนมาก
จ้า ถ้าเป็นไผ่บ้านไผ่ที่มีหนามคือบ้านเฮาค่ะมันจะเป็นสีขาวเลยเวลาเฮาปลูกมา แต่อันนี้มันเขียว
วันนี้ก็ฝนตกแต่เช้าเลย บ้านพี่น้องตกอยู่บ่ฝน
เป็นคืน
แต่เมื่อคืนพุ่นเนาะ
เมื่อคืนมันเบิดคืนเลย ตกคือกันบ้านเฮากะ ลินเบิดคืน ยามปารีปาตุ่งกันอยู่ ได้บ่หลายมือนี่ สุ่มเดิมมันเลยพี่น้องมันยังบ่แตก
ถ่ายพี่น้องเบิ่งกับฝนโพด ฝนโพดโพ
แจ็ดเข้าแจ็ดออกอยู่ฝนก็ ออกก่อนแล้วค่อยตัดทีเดียวเนาะ
จ้า
อันนี้หันตัดแต่ปลายออกจ้ะไม่ต้องตัดอย่างละ
ปลายแล้วก็ทุบ
อากาศฝนลิ่นๆหนาวๆพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้มันละเข้ากันคักคือหยังนี่ อากาศหนาวๆไปในบ้านพี่น้องเมนูหยังจัดมาหนึ่งเมนู ที่มันเข้ากับอากาศเย็นๆหนาวๆแบบนี้ แต่เรียกว่าแกงหน่อไม้นี่แหละมันเข้ากัน แกงหน่อไม้แกงเห็ดเลยจ้ะ
มันฮ้อนเนาะ
มันฮ้อน
แหนงน้อยๆนี่ก็แซ่บ
มันหักปอกยากค่ะ
ปอกยาก แกงเป็นแหนงเลยเด้แบบนี้ น้อยๆ นี่ก็แหนงใหญ่กับหน่อ ได้หม้อนึ่งพอดี
ปอกแหนงใหญ่ละ นี่ มันเขียวแต่มันอ่อน โอ้ หน่อ บัดนี้หน่อเดียว ดี ดีแกงเลย วิธีปอกหน่อ ถ้าอ่อนแล้วเราต้องกำเด้อจ้า โอ้ ต้องบ่อ่อน อันนี้แข็งอยู่ <laughs> เสียงน้องนาย ดูอะไรน้องนาย ยาวก็แบ่งครึ่ง ตอนแกง เวลาเราทุบแบบนี้แล้วแกงค่ะ คนไปคนมา มันจะหักครึ่งให้เราเอง ยาวๆ แบบนี้เลย กินไม่มีเบื่อเด้อ แกงหน่อไม้นี่เด้อ วันเว้นวัน พาเก็บผักอีแยะพี่น้องบัดนี้ ผักอีแยะ ผักหอมแย้ ผัก แต่ละที่อาจจะเรียกบ่คือกัน บ้านสาวติ๊กเอิ้นผักอีแยะ หรือผักกะแยะจ้ะ แต่ว่าก่อนพาไปเก็บพามาเบิ่ง สาวติ๊กเอาผักติ้วมาปลูก ซื้อมาแต่บ้านเฮาต้น 25 บาท ประมาณแค่คืบนี่ ตอนนี้มันเริ่มสูงขึ้นแล้วก็แตกยอดแล้วจ้ะ กับบอนสี โยนหัวรอบๆ ไว้นี่ แตกเต็มเลยพี่น้อง ใหญ่ไวขนาดเลย ผักหุ่ง นี่ ผักหอมแย้ พี่น้อง ถ่ายพี่น้องเบิ่งชัดๆ ก่อนพี่น้องว่ามันเป็นแนวใด นี่ ใบมันกำลังเริ่มออกดอกจ้ะ สาวติ๊กสิเก็บกินก่อนที่มันจะออกดอก นี่ มีต้นนี่สาวติ๊กเด็ดรอบนึงเลย บ่อยากให้มันออกดอกจ้ะ มันจะได้แตกเป็นพุ่มแบบนี้ เราจะได้เด็ดกินแต่ใบมันจ้ะแบบนี้ แต่วันนี้เราจะมาเด็ดแบบนี้เลย มันจะได้แตกพุ่ม นี่ กะแยะ ผักหอมแย้ เด็ดแบบนี้เลย อ่อนๆ อวบๆ ใส่แกงหน่อไม้ ผักกะแยงก็มีจ้ะ แต่ว่าเพิ่งปลูก กำลังติดแตกยอดอยู่ นี่ ได้แล้ว ไว้ไปใส่แกงหน่อไม้ เด็ดแบบนี้แล้วเดี๋ยวมันก็แตกเป็นพุ่มจ้ะบัดนี้ ไม่ต้องออกดอก ไป เดี๋ยวเราไปดู ไปแกงหน่อไม้กันจ้า หน่อไม้ของเราต้มจืดแล้วจ้า ทั้งแบบจักและกับแบบทุบเนาะ ใส่ข้าวเบือกับพริกจ้า <coughs> ตำ พี่น้องเคยถามสติ๊กคือบ่มีหอมมีกระเทียม สูตรบ้านสติ๊กบ่ได้ใส่หอมแดงบ่ได้ใส่กระเทียมเด้อจ้า แกงหน่อไม้ ใส่แต่พริกกับข้าวเบือ ตะไคร้กับบ่ใส่จ้า ตามด้วยน้ำใบย่านาง คั่นไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เทลงไปเลย เสียงสติ๊กคนกำมังด้วยพี่น้อง มันนอนก้นจ้ะ ถ้าเฮาบ่คนมันสิเคี้ยวอยู่ใต้ก้นกะมัง วันนี้เราจะมาแกงใส่เห็ดฟางปาล์มที่ล่าสุดสาวติ๊กไปเก็บจ้ะ เก็บแล้วเอามาลวกแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ นี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็แกงใส่เหมือนเดิม ขาดไม่ได้เพื่อความแซ่บ มันจะมีรสชาติหวานมัน นั่นก็คือฟักทองหรือบักอึ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนทุกอย่างเพื่อให้ข้าวเบือละลาย พอข้าวเบือเดี๋ยวจับตัวเป็นก้อนจ้ะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเอาไปแช่น้ำสักครึ่งชั่วโมง ถ้าบ่ใส่น้ำมันจะบ่ข้นมันบ่แซ่บจ้ะ แกงหน่อไม้ขาดข้าวเบือเนี่ยบ่เป็นแกงหน่อไม้เลยเด้อจ้ะ ทุกภาคต้องใส่ คราวนี้เราก็เอาไปตั้งไฟรอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าจ้า มาพี่น้อง น้องอิ๋วว่ามีเห็ดเข็มในตู้เย็น สิเพิ่มเห็ดเข็มไปอีกจ้ะ พอดีเลย เป็นแกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดเนาะบัดนี้ ฉีกใส่เลยลูก
แกงเห็ดรวม
ก่อนหน้ามีเห็ดฟางปาล์ม เก็บไว้แต่ล่าสุด 2 มื้อผ่านมาได้บ้าง ถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องเนาะ พี่น้องไปเก็บนำอยู่ดอก เทลงเลย แกงหน่อไม้ก่อนหน้ามื้อเช้าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง แกงหอยกี้เล็บม้าที่เราไปหากันมื้อค่ะพี่น้อง กินไปแล้วมื้อเช้านี่ แต่นี่ฮะของเราจะเป็นมื้อเที่ยงเด้อจ้ะ นี่ได้ 2 เมนูแล้ว เดี๋ยวน้องอิ๋วจะทำอีก 1 เมนู จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูในช่องน้องอิ๋วเด้อจ้า พี่น้องถามมาว่าช่องน้องอิ๋วช่องอะไร ชื่อช่องอะไร น้องอิ๋วชนทิชาจ้า มีแต่ YouTube เด้อจ้า น้องอิ๋วบ่ได้ทำแฟนเพจ พี่น้องทางแฟนเพจถามมา ถ้าพี่น้องทาง YouTube กะ น้องอิ๋วชนทิชาเด้อจ้า
ใส่เบิดเลยจ้ะ
ใส่เบิดเลย เดี๋ยวมันก็ยุบ
เป็นแกงเห็ดกับแบบนี้แหละ เป็นแกงหน่อไม้
อ่ะ คนพร้อมเด้อ เดี๋ยวข้าวเบือติดก้นหม้อ เต็มหม้ออีกแล้ว อากาศหนาวๆพี่น้องเอ้ย ได้เมนูที่แบบว่า ร้อนๆ คนขึ้นมา อย่ามันติดหม้อ อ่ะ พอดีน้ำเดือดพอดีจ้ะ เดี๋ยวสาวติ๊กจะใส่ปลาแดกแบบนี้ พี่น้อง สาวติ๊กกรองปลาแดกปลาร้าใส่เรียบร้อยเลยเด้อจ้า เพราะน้ำเดือดแล้ว กรองเอาก้างปลาแดกออกจ้ะ ปลาแดกเป็นตัว ถ้าปลาแดกขวดเราก็ใส่ได้เลยจ้า แต่ของสาวติ๊กปลาแดกเป็นตัวเราต้องกรองเอาก้างออกก่อนเนาะ กรองก้างแล้วก็เหลือรอให้ทุกอย่างเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากัน แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาใส่ผักหอมแย้หรือผักกะแยะบ้านสาวติ๊กจ้า แกงเต็มหม้อพี่น้อง สุกหมดแล้ว วันนี้เราก็มาใส่หอมแย้ หรือผักกะแยะบ้านสาวติ๊กเด้อ เอิ้นบ่คือกันเนาะแต่ละที่ ติ๊กถ่ายพี่น้องเบิ่งชัดๆเลยเด้อจ้า พี่น้องเคยถามมา ถ่ายหอมแย้ให้เบิ่งคักๆแน่ เพราะว่าพี่น้องบางคนบ่จักเนาะจ้า หรือว่าฮู้จักแต่ว่ามันแม่นอยู่บ่ผักที่สาวติ๊กเอิ้นนี่ชนิดเดียวกันอยู่บ่กับของที่บ้านเราแบบนี้ สาวติ๊กก็ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเลยเด้อจ้า หอมมากพี่น้อง มันรองจากชะอมกับผักอันนี้แหละที่สาวติ๊กมักใส่แกงหน่อไม้จ้ะ หอมแย้นี่แหละ ผักอีตู่เนี่ยอยู่ท้ายสุด สาวติ๊กสิมักใส่ค่ะ พี่น้องสิสังเกตในคลิปโลด อันนี้ห่างความชอบ ชอบไผชอบมันเนาะ นี่จ้ะ เรียบร้อยสุกแล้วจ้ะ ฟักทองของเราก็เปื่อยเลย สาวติ๊กชิมรสแล้วจ้ะ หวานมาก แซ่บแซ่บจ้ะ นี่หม้อใหญ่เลย โอ้ย พี่น้อง ผักเห็ดเข็ม เห็ดฟางปาล์ม
น่ากินขนาดเลย
แกงใส่แหนงหน่อไม้พร้อมหน่อพร้อมมื้อนี้
แต่แซ่บ
หม้ อบักใหญ่เลย โอ้
ครับนี่
ร้อนๆ
ยอดลิ้นฟ้า หรือเพกา ยอดอ่อนเพิ่นใบอ่อนเพิ่น
เอามา
เอามาเผาไฟ
เผาไฟ
กินกับแกงหน่อไม้ กินกับจุกับแจ่วก็แซ่บ
ผู้ใดเคยกินแบบนี้เนี่ยเนาะคอมเมนต์มาบอกเนี่ยเด้อจ้า
เราเคยเห็นพี่น้องคนใต้มักกินแต่ว่า มักกินยอดเพิ่นเอาไปเผาไฟคือว่านี่แหละ
เนาะ ยอดใบอ่อนของหมากลิ้นฟ้าหรือหมากลิ้นไม้เพกามาเผาไฟ กินกับ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยของคู่กันเลย
เอาจริงๆครับเพกานี่กินได้หลายส่วนเลยเนาะของเพิ่นทั้งดอกทั้งฝักทั้งยอด
แม่นจ้ะ
ลำต้นก็ไปต้มทำยาได้ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะให้สาวติ๊กพาไปเก็บดอกเพกาเนาะ
จ้า
มาซุป แต่วันนี้เราได้แกงหน่อไม้แซ่บๆแล้ว เดี๋ยวจะพากันกินข้าวกินน้ำพร้อมหน้าพร้อมตา
จ้าเดี๋ยวรอเมนู
เดี๋ยวรอ ลูกๆเต้าๆ ทำเมนูเพิ่มอีก แล้วก็รอเด็กๆเรียนออนไลน์เสร็จก่อนครับแล้วค่อยมากินครับ แต่คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า